ไปยังผู้บริหารทททผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว สื่อมวลชน และน้องๆ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ บุรีรัมย์นี่อยากจะบอกเลยนะครับว่า ผู้ชายคนนั้นหล่อไหมครับ ถ้าผู้ชายคนนี้หล่อนะครับ ผู้ประกอบการท่านใดที่ยังไม่ได้ไปร่วมพิธีเปิดอาคารสำนักงานนะครับ ของสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานบุรีรัมย์เรามีของพรีเมียม ที่อยากจะมอบให้ทุกท่านนะครับ วันนี้น้องๆบอกว่าผอ.พูดได้เต็มที่ เนื่องจากว่าอยากจะนำเรียนผู้บริหารทททผู้ประกอบการทุกท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ ปีสุดท้ายครับ นะครับ ขออนุญาตนำเรียนแผนการดำเนินงานของทททสำนักงานบุรีรัมย์สำนักงานบุรีรัมย์ดูแลแค่จังหวัดเดียวครับ จังหวัดเดียวเรามี ยี่สิบสาม อำเภอนะครับ สิ่งทั้งมวลที่เราทำมานี้ครับ เป็นตัวชี้วัดของสำนักงาน เราได้ตัวเลขจากผู้บริหารทททไว้ว่าทททสำนักงานบุรีรัมย์จำเป็นต้องดำเนินการให้มีผู้เยี่ยมเยือนเข้ามาทั้งหมด สี่ ล้านคน ตัวเลขทางการท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ คร่าวๆก็ใกล้เคียงแล้วครับ โครงการเราดูแลทั้งหมด สี่ โครงการภายใต้ปี หกแปด นะครับ ถ้าเป็น flagship ก็เป็นบุรีรัมย์มหัศจรรย์เมืองปราสาทสองยุค แล้วก็มีบุรีรัมย์เสน่ห์วิถีถิ่นซอกลาว บุรีรัมย์สามร้อยหกสิบห้า และบุรีรัมย์เมืองน่าเที่ยว สโลแกนของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำ เมืองกีฬา และอีกตัวหนึ่งก็คืองามสง่าลิซ่าแบล็คพิงค์ครับ ปรบมือให้น้องลิซ่าด้วยครับ ผลการดำเนินงานของปี หกแปด ที่กำลังจะถึงนะครับ เราจะบอกว่าผลสำเร็จทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้น เกิดจากผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็สื่อมวลชนในพื้นที่ของเราทั้งหมด ผมอยากจะได้ยินเสียงผู้ประกอบการทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ที่ร่วมกันผลักดันและขับเคลื่อนจังหวัดบุรีรัมย์ก้าวไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ นะครับ โดยโดยโดยที่ในการดำเนินงานของจังหวัดททสำนักงานบุรีรัมย์นะครับ เราจะนำนโยบายของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และก็นโยบายของจังหวัดบุรีรัมย์ในเรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยวในเรื่อง sport tourism แล้วก็เรื่องท่องเที่ยวอารยธรรมนะครับ อารยธรรมโบราณที่ของเราดำเนินการ เราก็จะเสนอคอนเทนต์ต่างๆ ภายใต้ความเป็นบุรีรัมย์สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับเรา